ดอกไม้เยอะ
โอ้ยดูดอกไม้เยอะ
Schau, hier brauchen wir einen neuen Reifen nächstes Jahr.
เอาอะไรตรงนี้คะ
เอาอันนี้
นี่ ปีหน้าต้องซื้อยางรถใหม่แล้วค่ะ อันนี้ต้องเป็นกฎหมายของเขาค่ะ ต้อง
Schau mal hier.
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเปลี่ยนยางรถกันค่ะ เพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านย่าค่ะ ก็รอบนี้ต้องย้ายมาเปลี่ยนที่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าหลังบ้านที่ที่เคยเปลี่ยนรอบที่แล้วอะค่ะ ไม่มีที่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้แบ่งที่ส่วนนั้นนะคะ ให้กับน้องชายไปแล้ว เขากำลังสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นค่ะ ตอนนี้ก็คือข้างหลังนั้นกำลังก่อสร้างค่ะ
Was
ก็ไม่มีพื้นที่ที่จะไปเปลี่ยนยางรถตรงนั้นแล้วค่ะ
Ja,
ก็ต้องค้นอุปกรณ์กันออกมาหน้าบ้านค่ะท่านผู้ชม
Ja.
ได้ยินเสียงชับชับชับไหมคะ ปู่กำลังตัดกิ่งไม้ค่ะ ต้นไม้อะค่ะ ต้นดอกไม้กำลังตัดกิ่งออก แล้วก็เดี๋ยวจะยกกระถางใหญ่เข้าไปในโรงเรือนใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวแล้วค่ะ ต้องเก็บต้นไม้เข้าในโรงเรือนแล้วค่ะ เสียงคุยกับเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
ชื่อดิฉัน
เซเลน่าสวัสดีค่ะหรือยังคะ เซเลน่าสวัสดีค่ะก่อนเร็ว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 โอ้โหเลอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้พี่แกมสวัสดีค่ะแล้วเด้อ
ทำให้เหรอ
Ja.
Völlig tot. Kannst du bei mir in den Mund machen? Lecker.
Oh, schau wieder wie.
Und hier auch.
Ja.
Drei.
Drei, warte. Schau, hier brauchen wir einen neuen Reifen nächstes Jahr.
ปีหน้าต้องเปลี่ยนยางแล้วค่ะดูค่ะ <laughs> ดอกยางไปหมดแล้วค่ะ
ไม่เอาหนังสือ
อ่ะน้องคือ
Wir brauchen. Der ist noch gut für einen Sommer. Ist auch noch okay.
ดู
Der ist sehr gut.
รูปดอกไม้
Aber den müssen
ดูดอกไม้เยอะ
ตรงนู้นด้วยหนูตรงนู้นด้วยหนูดอกไม้สีแดงตรงนู้นด้วยค่ะถือดีๆเออ
ดอก ดูดอกไม้เยอะ
สีอะไรนี่สีอะไร
สีฟ้า
สีเหลือง
สี
นี่สีอะไร
อันนี้สี
เซรีนะ
อันนี้สี
โอ้ยดูดอกไม้เยอะ
แดงเหรอคะ
แดง
ปิดแล้ว
ดูดอกไม้เยอะ
เซน่าอยู่ที่ไหนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนสิ
มา
หื
ไอ้วง
เดี๋ยวบอกก่อนว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะให้ถือกล้องถ่ายเองนะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้เซรีน่าอยู่ที่ไหนคะ
น้องเขาโอมา
อยู่ โอ้อยู่บ้านโอมาเหรอคะ
อยู่บ้านโอมา
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ให้ถือกล้อง
สวัสดีค่ะ
เอออ่ะ
ดู สีส้ม ดูดอกไม้ เยอะ ดูตรงนี้ด้วย ดอกไม้
ถือดีๆสิลูกอย่าแกว่งกล้องอย่างนั้นดิ ถือดีๆค่ะ
It's okay. มาดา
อันนี้คืออะไร
คือแอปเปิ้ล
องุ่นค่ะ
จะทำไมล่ะจะปิด
จะทำทุกมา ทุกมา คือข้างใน คือแบบเดียวกันมั้ย
อย่าไป เหยียบอันนั้นน่าจะไปไหนจะเข้าบ้านแล้วลูก เซน่าจะเข้าบ้านเหรอคะ เดินดีๆนะ องุ่นลูกใหญ่กรอบมาก ชวนแฟติก อันนี้ยางรถสำหรับหน้าร้อนค่ะ summer ส่วนตอนนี้เราเปลี่ยน ยางเป็นยางสำหรับหิมะค่ะสำหรับหน้าหนาวที่เป็นหิมะ เนาะ นี่ค่ะ winter ต้องเปลี่ยนค่ะพอถึงหน้าหนาวทีก็ต้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางทีนึงค่ะ
Nicht machen.
นาย <laughs> เพราะว่าบอกว่าที่ไทยไม่ต้องเปลี่ยนเนาะใช่ค่ะที่เมืองไทยเราไม่ต้องเปลี่ยนค่ะยางเดียวตลอดทั้งปีค่ะ แต่ที่นี่ไม่ได้ค่ะต้องเป็นกฎหมายของเขาค่ะ ต้องเปลี่ยนตามฤดูค่ะ เพราะว่า ถนนมันจะเปียกมันจะลื่นเวลามีหิมะเนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้ต้องเอารถไปล้างด้วยค่ะเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ต้องล้างรถมาสมาร์ทดู
Schauen, wie viel zu 25, 75, R17 haben wir für Winter, M plus S.
เนี่ยอันนี้คือที่ต้องสำหรับรถเขาจะมีบอกเนาะทุกคันที่ต้องมีแบบนี้
An CK,
ต้องใช้ยางเบอร์อะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
den hier,
อือฮึ
2,4 bis 2,8 vorne und 3 hinten.
อือฮึ นี่ก็ปรับน็อตเติมลมให้เรียบร้อยแล้วก็เสร็จแล้วค่ะแป๊บเดียว นี่ก็เสร็จแล้ว <laughs> มีขโมยน้อยค่ะไหนมาเอาอะไรตรงนี้คะ
เอาอันนี้
นี่ โอป้าจะโอมาจัดบ้านไว้สวยค่ะช่วงนี้ช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะดูค่ะจัดหน้าบ้านเซรีน่ามาเก็บขโมยเม็ดอันนี้ใส่กระเป๋าเว้ย นี่ค่ะเพราะว่าชอบไปเก็บใต้ต้นมันไงค่ะเอามาเก็บมาเต็มในบ้านกล่องอย่างใหญ่เลยค่ะ เก็บใส่กระเป๋า นี่ค่ะโอมาเขาก็จะจัดบ้านนี้อันนี้สวยค่ะ ฟักทอง ก็จะสวย เปลี่ยนยางเสร็จก็ต้องมาตั้งค่าในนี้ค่ะ
Und dann können wir sehen, ob wir
ก็จะ เห็นข้างในรถว่าเป็นแบบนี้เนาะ
Panne haben. Aber jetzt müssen wir erst ein paar Meter fahren und dann wird angezeigt.
ก็เดี๋ยว เปลี่ยนยางรถแล้วก็มาเซ็ตตั้งค่ารถนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปล้างรถกันค่ะ <laughs> พาเซรีน่ามาด้วยวันนี้ไหนคนนี้จะไปไหนคะ เซรีน่า ข้างบนลูกข้างบน นี่ทางนี้เห็นกล้องไหมเนี่ย นี่แม่ถือกล้องอยู่ทางนี้ นี่ตาเอ๋นั่นน่ะ <laughs> ง่วงนอนค่ะ ตอนนี้จะ5 โมงเย็นแล้วค่ะยังไม่นอนเลยค่ะ ก็เลยพามาด้วยเดี๋ยวก็ คิดว่าน่าจะหลับในรถนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะพาไปล้างรถค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านย่า นะคะ เพราะว่าที่นี่อุปกรณ์ อยู่ที่นี่หมดเลยค่ะ ยางอะลงอะไหล่ยางอะไหล่เครื่องมือทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดค่ะเพราะว่าเราไม่มีที่เก็บเนาะที่นี่เขาจะมีที่เยอะเราก็จะเก็บที่นี่ค่ะ ไปล้างรถกันค่ะทุกคน มีล้างด้วยปะป๊ะ
Auto waschen,
อ่ะฮะ
10 Minuten.
ขับรถประมาณ10 นาทีค่ะทุกคน นี่ออกมาจากบ้านย่าแล้วค่ะ10 นาทีไม่นานค่ะแป๊บเดียว นี่ค่ะ ข้างทางต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีค่ะ ไม่ไกลค่ะ โอ้โหฝั่งนู้นสวยมากเลยค่ะทุกคนดูค่ะ ตรงนู้นเป็นป่า เห็นไหมคะ <laughs> สวย ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีเขียวแบบสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
Da gibt es einen schönen Weg, da können wir.
ชื่อ
<laughs>
2 นาทีผ่านไปค่ะ สลบแล้วค่ะ โอ้ตายแล้วดูค่ะ ลิงก็หัวห้อยเจ้าของลิงก็หัวห้อยค่ะท่านผู้ชม 4:45ค่ะ 2 นาทีผ่านไปขึ้นรถมา สลบแล้วแม่หันมา ดูข้างทางแป๊บเดียวค่ะ กลับมาอีกทีคอหักแล้วค่ะ <laughs> ส่วนพี่แก้มไม่มาค่ะ พี่แก้มมีเพื่อนเล่นค่ะ วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ พี่น้อง3คน มากันทุกคนเลยค่ะวันนี้ แก้มก็เลยมีเพื่อนเล่นค่ะ ไม่ได้มาด้วย ถึงแล้วค่ะ รอคิวน่าจะประมาณ5คันค่ะ ตรงนี้มีที่ซื้อกับข้าวมาตรงนี้นะ ผู้ร่วมเดินทางของเราก็ยังหลับเหมือนเดิม ครั้งที่แล้วแม่ออพาตอนมาเปลี่ยนยางครั้งที่แล้วเนาะที่หมดหน้าหนาวใช่ไหมคะแล้วมาเปลี่ยนยางเข้าหน้า summer เนาะเสร็จแล้วทีนี้แม่ออทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วเหมือนติดลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างแม่ออไม่แน่ใจว่า ตอนที่ทำคลิปเข้ามาล้างรถน่ะ มันมีเสียงเพลงหรือว่าอะไรค่ะแต่เหมือนเราไม่ได้เปิดวิทยุ หรือว่ามันจะเป็นเสียงเพลงในนั้นแม่อ้อไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า มันจะติดลิขสิทธิ์ของ YouTube เขาหรือเปล่าอะค่ะ แต่ก็รอคิวไม่นานค่ะ รถก็ขยับเข้าไปเรื่อยๆ ล้างรถ 5 minutes oder then
Zum hierher fahren?
nine innen
In 5 Minuten, ja.
ประมาณ 5 นาที 6 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะแป๊บเดียว เดี๋ยวสำหรับ คนที่ เดี๋ยวแม่ออจะพาไปดูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่าแม่ออตอนแม่ออมาที่นี่ใหม่ๆก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าที่ไทยเราไม่มีเนาะหรือว่ามีแม่ออไม่เคยใช้บริการแบบนี้ค่ะที่เข้าไปแล้วมีเครื่องล้างอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะมีแม่ออไม่แน่ใจนะคะแต่ที่โคราชแม่ออไม่เคยเห็นค่ะ ที่โคราชก็จะเป็นพนักงานล้างรถเนาะ แต่ที่นี่มาก็คือขับรถเข้าไปจอดปุ๊บทุกอย่างเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูค่ะท่านผู้ชม <laughs> อุตส่าห์ว่าจะพาคนนี้มาดูด้วยค่ะนี่เซน่าไม่เคยมาค่ะ แต่ว่าหลับไปแล้วค่ะ <laughs> ป๊ามีเงินไม่พอค่ะขอเงินไม่อ่อนนี่วันนี้ป๊าขอเงินไม่อ่อน1 ยูโร 50 เซนต์
Und jetzt bin ich arm.
Und jetzt
Und jetzt bin ich arm.
ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ขับรถเข้ามาแล้วค่ะ พนักงานกำลังเอาน้ำพ่นรอบนอกให้ค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐.
สเต็ปต่อมาก็จะเป็น คล้ายๆผ้าชามัวเนาะเอาผ้าชามัวมา เช็ดรอบตัวรถค่ะท่านผู้ชม
난 네 옷을 또 보고 있어.
เหมือนใช้คนล้างรถเนี่ยค่ะ แต่ว่าทุกอย่างเป็น เครื่องมือเครื่องจักรหมดเลยเนาะเขาเรียกอะไร machine ใช่ไหมคะ ประมาณนั้นค่ะ ดูค่ะ เป็นเครื่องอัตโนมัติเลยค่ะ เข้ามาก็ล้างทำความสะอาด ตอนนี้คือเราดับเครื่องยนต์แล้วนะคะ ไม่ได้สตาร์ทเครื่องเนาะ เพราะว่าพอเข้ามาปุ๊บเขาให้ดับเครื่องแล้วเหมือนมาอยู่ในสายพานนะคะ แล้วมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆทีละนิดละนิดละนิดอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังล้างด้วยฟองค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게
นะใช้ผ้าล้างด้วยฟองเสร็จแล้วก็ step ต่อมาก็จะเป็นคล้ายๆแปรงอะค่ะ แปรงขัดด้านข้างรถค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเหมือนแปรงค่ะ ขัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆรถก็เลื่อนไปทีละนิดค่ะท่านผู้ชม สนุกดีค่ะ แต่ได้ที่เซรีน่าหลับค่ะ
Control. I miss you, baby.
นี่ค่ะ ใช้แปรงขัดเสร็จ step ต่อมาก็จะลงน้ำยาเคลือบค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาเคลือบตัวรถเนาะ นี่ค่ะ ลงน้ำยาเสร็จปุ๊บ เครื่องก็จะ น้ำยาก็จะเคลือบทั่วคันรถค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรถก็เลื่อนๆไปเรื่อยทีละนิดเหมือนเดิมค่ะ ดูค่ะ ก็มีน้ำยาลงน้ำยาเสร็จก็จะมีคล้ายๆผ้าอีกอันนึงค่ะ มาขัดทั่วเช็ดน้ำยาไปค่ะ
수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐.
แล้วลงน้ำยาอีกรอบค่ะท่านผู้ชม อันที่แล้วไม่แน่ใจว่าน้ำยาเดียวกันหรือเปล่า อันนี้จะเป็นน้ำยาคล้ายๆเคลือบเงาอีกทีหนึ่งอะค่ะ นี่ค่ะ ลงน้ำยาเสร็จปุ๊บ สเต็ปต่อมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ลมค่ะ เป่าด้วยลมค่ะท่านผู้ชม เป่าลมเสร็จ ข้างหน้าที่เป็นผ้าสีฟ้าค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะจะมาเช็ด ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ <laughs> ลมเป่าแห้งเสร็จปุ๊บมาตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ผ้าเช็ดแห้งอีกทีนึงค่ะ ก็ผ้านี่ก็ลมเป่าเยอะมากค่ะ จนเป่าจนตัวรถเกือบแห้งอะค่ะท่านผู้ชม เสร็จออกมาก็จะมาผ้าเช็ดแห้งอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ลมเหมือนกันค่ะสีฟ้าตรงนี้ค่ะ ลมเป่าจนแห้งค่ะ นี่ ทีนี้ก็มาเก็บงานตรงนี้ค่ะ เสร็จจากตรงนี้ก็เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม เสร็จแล้ว
I sound really fine.
아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. So I'm really fine.
เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม ประมาณ 5 นาทีค่ะ 5-6 นาทีค่ะไม่เกินนี้ค่ะเร็วมากๆ ขับรถเข้าไป ทุกอย่าง ตอนเริ่มแรกก็มี พนักงานเนาะฉีดน้ำพ่นทำความสะอาดรอบนอกนิดนึงค่ะ แล้วก็เข้าไปก็เป็นเครื่องมือทั้งหมดเลยอย่างที่เห็นในวิดีโอนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชม ที่นี่ร้านล้างรถตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนอ่ะ คนเยอะมากค่ะ บางทีต่อแถวนานเป็นครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ เพราะว่า รถเยอะ แล้วที่นี่ล้างรถสะอาดค่ะ ล้างรถดีมาก แล้วช่วงซัมเมอร์นี่คือ เต็ม หมายถึงว่ารอคิวยาว แทบทุกวันนะคะ อย่างเช่น เพราะว่ามันทำเลดีด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบมาซื้อกับข้าวซื้อของอย่างนี้เนาะ ผู้หญิงเข้าไปซื้อของผู้ชายก็เอารถไปล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนเยอะป๊าป๊าบอกว่าคนเยอะมากถ้าเป็นหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ระหว่างทางกลับบ้าน ต้นไม้ก็จะสวยงามค่ะท่านผู้ชมดูค่ะ ชื่นนะ นี่ค่ะ
Mhm.
<laughs> วันนี้จ่ายค่าล้างรถไป Fünfzehn เนาะ
50, ja.
50 F 50 จ่ายไป15ยู11ยูโร50เซนต์ค่ะท่านผู้ชม แป๊บเดียว 5 นาทีเสร็จ เรียบร้อยกลับบ้านกันได้แล้วค่ะ <laughs> เอาละค่ะผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ <laughs>
<laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ ส่วนคนนี้ก็ยังไม่ตื่นเหมือนเดิมค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.